ก็เรียกในนามคณะลูกศิษย์ หลวงพ่อวิริยังวัดศรีรัตนธรรมารามแห่งนี้ ก็ โยมได้มาทำบุญ สร้างกุศล สะสมวาสนาและก็บารมี นอกจากการที่โยมมาทำบุญ ด้วยการทำทานแล้วโยมก็ยังได้มาเขาเรียกว่าประพฤติความดี นั่นก็คือศีลอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าในทางพระธรรมวินัย เขาเรียกว่าอริยวินัย คือ อธิศีลที่เรียกว่าศีลอริยมรรคศีลของผู้ปฏิบัติ แล้วก็ ยังมีการบำเพ็ญภาวนาด้วยการเจริญพุทธมนต์ก็คือ ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยบทคาถาอิติปิโสภควาเป็นเวลาห้านาทีแล้วก็นั่งสมาธิ เป็นการสะสมบุญวาสนาบารมี บุญที่สำเร็จพระพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้ว่าถ้าเราทำเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งผลมันก็จะได้รับใน เวลาปัจจุบันแล้วก็ส่งต่อไปถึงอนาคตก็คือภพชาติต่อไป แต่ถ้าเราทำเพียงอย่างเดียวมันก็จะไม่ครบก็อย่างเราทำทานเราไม่ทำศีลเราไม่ภาวนาเราก็ ขาดเขาเรียกว่าขาดกายที่สมบูรณ์ขาด การที่จะเจริญสติปัญญาให้คุ้มครองร่างกายและทรัพย์สินของเราได้อย่างนี้ทรัพย์สินมันก็ต้องรวมไปที่ร่างกายนี่แหละการที่จะคุ้มครองกายได้มีก็ต้องประกอบด้วยการรู้จักที่จะระวังในการสำรวมกายก็คือการใช้กายอย่างถูกต้องนั่นแหละ ดังนั้นจึงเรียกว่าศีลสมบูรณ์ ทีนี้อริยศีลก็คือการที่นำร่างกายมาทำให้ถูกต้องตามสัมมาอริยมรรคแปด ให้ครบถ้วน ก็แล้วแต่ท่านจะถนัดด้านไหนในอริยมรรคต่างๆก็สามารถกำหนดเป็นตัวนำได้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าอริยมรรคทั้งแปดนี้มันเกิดรวมลงที่จิตดังนั้นมันก็ต้องสะสม ทุกประการให้ครบถ้าปรารถนาจะบรรลุธรรม ก็ต้องมีศึกษาให้ครบพยายามกระทำให้ครบถ้วนทั้งแปดองค์ แล้วก็ เมื่อ เทศที่แล้วเรียกว่าอ่าอะไร ปฏิสันถารธรรมที่แล้วอาตมาภาพได้พูดถึงเรื่องการมีอยู่ของนรก นรกนี่เป็นธรรมชาติที่มีอยู่ แม้นว่าพระพุทธเจ้า จะยังไม่ปรากฏก็มี เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยมีมาแล้ว ถ้านับ แบบไม่ไม่ใช่สัมมาสัมพุทธเจ้านะมีมากกว่าสามล้านพระองค์ รวมทั้งอนุพุทธะด้วยนะก็คือหมายถึงสาวกด้วยดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเกิดขึ้นใน ภัททกัปนี้แล้วก็องค์นี้ก่อนหน้านี้ในภัททกัปนี้ก็มีมาอีกสี่พระองค์ ก็คือ พระกกุสันโธพระโกนาคมโน แล้วพระกัสสโปแล้วก็ พระ โคตโมก็คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราเนี่ยแหละ ดังนั้นพระพุทธเจ้าเมื่อท่านปรินิพพานไปแล้วองค์ต่อไปก็คือพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยก็ต้องมาเกิดอีกดังนั้นนรกเนี่ยที่เคยกล่าวไว้เมื่อ เทศบทที่แล้วก็คือเป็นเทวทูตสูตร เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นแล้วและให้ผลแก่ผู้มีกาย มีจิต ที่เขาเรียกว่าดำเนินชีวิตอยู่ในวัฏจักรวัฏสงสาร อันเป็นโลกมนุษย์แห่งนี้ก็จะต้องได้รับ เพราะเมื่อมีกายมีจิตแล้วก็จะต้องทำกรรมที่เรียกว่าการกระทำ มันมีการกระทำที่แบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ บุญกับบาปหรือดีกับชั่วนั่นแหละ ดังนั้นเมื่อใครทำอะไรไว้กรรมมันก็ย่อมส่งผลให้ตัวเองต้องไปประสบกับกรรมนั้น เป็น อนาคตต่อไปและแม้แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ตามถ้าเราทำสิ่งดีและไม่ดีจิตใจนั่นแหละเราจะเป็นผู้รับผลดังคำกล่าวที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่าจิตเตสังกิริเถ ทุกขติปฏิกังขาจิตเศร้าหมอง ทุกขติเป็นอันหวังได้และจิตเต อสังกิริเถทุกขสุขติปฏิกังขาจิตไม่เศร้าหมองสุขติเป็นอันหวังได้อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้น อาตมาภาพก็มีพระไตรปิฎกที่จะมาต่อเนื้อความถึงนรกขุมแรกให้ฟังเพราะว่า เทศที่แล้วก็จะอธิบายว่าเดี๋ยวจะมาแยกเป็นขุมๆให้ฟัง พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบแปดพระตุสุตันตปิฎกเล่มที่ยี่สิบ ขุททนิกายชาดกบรรทัดที่หกร้อยสิบเก้าถึงเจ็ดร้อยสิบแปดหน้าที่ยี่สิบห้า ถึงยี่สิบเก้า ขอถวายพระพร ธรรมเป็นทางถูกอธรรมเป็นทางผิด อธรรมย่อมนำไปสู่นรกธรรมย่อมให้ถึงสุคติ นรชนผู้ประกอบประพฤติอธรรมมีความเป็นอยู่เสมอ ละโลกนี้แล้ว ย่อมไปสู่สุคติ สู่ทุคติใด อาตมาภาพจะกล่าวคติคือนรกเหล่านั้น นรกแปดขุมนี้เถิด สัญ ชีวนรก หนึ่งการสุตตนะนรกหนึ่ง สังคา ตะนรกหนึ่ง โรรุวะนรกหนึ่งมหาโรรุวะนรกหนึ่ง ต่อมาถึงมหาอเวจีนรกหนึ่ง ตาปะนรกหนึ่ง ปะตาปะนรกหนึ่งอันบัณฑิตทั้งหลายกล่าวไว้แล้วก้าวล่วงได้ยากเกลื่อนกลนไปด้วยเหล่าสัตว์ผู้มีกรรมหยาบช้าเฉพาะขุมขุมหนึ่งมีอุ อุสะ สะทะนรกสิบหกขุมหมายถึงว่าหนึ่งในหนึ่งขุมเนี่ย ที่กล่าวมาแปดขุมหลักนะจะแบ่งออกเป็น เหมือนห้องห้องลงทัณฑ์นะเป็นห้องห้องอ่ะ แต่ห้องแต่ละห้องนี้กว้างนะกว้างสิบหกโยชน์ ต่อกัน ต่อหนึ่งขุมเนี่ย มีสิบหกขุมเล็กในขุมใหญ่อย่างนี้ แบ่งไปตามเวรกรรมของผู้ที่ได้กระทำมา ขุมนรกที่หนึ่งสัญชีวนรกบุคคลอันฆ่าสัตว์ด้วยตนเองก็ดีให้ผู้อื่นฆ่าก็ดีครั้นสิ้นชีวิตแล้วไปเกิดในสัญชีวนรกในนิรยบาลถือสรรพวุธต่างๆแล่เนื้อเถือหนังสัตว์นรกเหล่านั้นให้เหลือแต่ร่างกระดูกเปล่าสัตว์นรกร้อง ร้องรำไรมีเสียงอันพิลึกตายแล้วมีลมพัดให้ฟื้นขึ้นได้อีกเสวยทุกขเวทนาสืบไป บางทีสัตว์นรกในสัญชีวนรกนั้นเห็นเพื่อนกันก็มีความโกรธเข้าประหัตประหารกันทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเพราะคนที่ตกนรกเนี่ยคือคนที่ทำความไม่ดี และบางทีก็เคยทำร้ายกันมาเองมาก่อนเมื่อเห็นหน้ามันก็มีจิตที่อยากจะ ทำร้ายกันพยาบาทกันไว้ก่อนอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นอีกไม่ไม่ใช่แค่ว่ามีนัก ผู้คุมเนี่ยลงโทษอย่างเดียวยังทำร้ายกันเองอีกมันก็จะเรียกว่าได้รับทุกขเวทนาอยู่ไม่หยุดหย่อนไม่ตลอดเวลาอย่างนี้นะ ด้วยเล็บมือที่เป็นอาวุธ ก็คือสัตว์นรกเนี่ยมันไม่มีอาวุธอะไรก็ใช้มือตัวเองเนี่ยแหละเพราะว่าจะมีเล็บยาว ดังนั้น ฟันแทงมีร่างกายขาดเป็นท่อน ท่อนน้อยท่อนใหญ่อาศัยกรรมแห่งปาณาติบาตให้ผลจึงมา มาทนทุกขเวทนาในสัญชีวนรกได้ ห้าพัน ปีแต่ละวันในสัญชีวนรกนั้นนานนับได้เก้าล้านปีในมนุษย์โลก โยมน่าอยู่ไหม ไปครั้งเดียวนานไหม อย่าพลาดนะจิตเตสังกิริเถเลยนะ คือจิตคิดกระทำอะไรในกายเนี้ยแล้วไปกระทำทาง กายกรรมวจีกรรม แล้วก็ต่อเนื่องให้เกิดความผูกใจคือมโนกรรมต่อไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยดำเนินกับสิ่งที่เราประสบทุกวัน และยิ่งเราประสบกับสิ่งที่เขาเรียกว่ามากระตุ้นให้เรา คิดเรื่องไม่ดี ต่างๆได้ง่าย เราควรจะหลีก หลีกเอาตัวหลีกออกมาถ้าเรายังควบคุมจิตของเราไม่ได้เราควรจะเอาตัวหลีกออกมาดังนั้นการที่หลวงพ่อวิริยังท่านสอนพวกท่านเนี่ยให้ฝึกกรรมฐานเพื่อคุมจิตคุมอารมณ์ใช่ไหมนั่นแหละทางรอดพ้นทุกข์เลยนะ ทางรอดพ้นทุกข์ตั้งแต่ นรก เพื่อจะปิดหลวงพ่อบอกว่าถ้าฝึกสมาธิครบหก อ่าสองร้อยชั่วโมงหกเดือนเนี่ย หลวงพ่อรับประกันว่าปฐมฌานปิดนรกเรียบร้อย ใช่ไหม แล้วเราเรียนกันแล้วดังนั้น อาตมายินดีกับผู้ที่นั่งอยู่ในนี้แล้วกันเพราะเป็นลูกศิษย์และก็รวมถึงที่อยู่ทาง สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เป็นลูกศิษย์ทุกท่านว่าพวกท่านพ้นขุมนรก ชาติหนึ่งแล้ว แต่ชาติต่อไปยังไม่รู้นะ เพราะว่าพอเราเกิดใหม่จิตมันก็ต้องสร้างสภาพใหม่ขึ้นมาเกิดการกระทบอารมณ์ใหม่ทีนี้มันจะ สะสมกรรมอะไรเราบอกไม่ได้ถ้าเรามีจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นน่ะคือตั้งมั่นในคุณงามความดีในทานในศีลในภาวนาหรือว่าถ้าเป็นระบบของการปฏินักปฏิบัติเขาต้องเรียกว่าศีลสมาธิปัญญา ถ้าตั้งมั่นอย่างเงี้ยมันก็จะเอาตัวเองรอดไปได้ทุกชาติอ่ะเพราะว่าหลวงพ่อบอกว่า จิตเราเนี่ย สะสมพลังจิตไว้แล้วเกิดปัญญาเกิดการสะสมเป็นบุญวาสนาบารมีข้ามภพข้ามชาติ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือติดตามเราไปเหมือนที่พระอาจารย์มหาสรันท่านกล่าวเมื่อวานนี้ว่าจะเป็นบุญวาสนาบารมีให้เราทุกภพทุกชาติต่อไปใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังเฉลี่ยที่สร้างขึ้นมาในก็ใช้ในชีวิตปัจจุบันเผชิญกับโลกไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความสุขเราก็จะคุมอารมณ์ไม่ให้ปรุงแต่ง เป็นจิตที่เขาเรียกว่าให้ได้บาปให้ได้สิ่งไม่ดีเพราะว่า ในคำสอนต่างๆก็จะมีนะอย่างเช่นว่า หลวงพ่อเคยกล่าวเล่าเรื่องหนึ่งว่าคนจับปลาอยู่ในน้ำ แล้วก็มีเพื่อนไปทำบุญก็เลยสาธุกับเพื่อนที่ทำบุญ ว่าขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่าน ได้บุญเยอะๆและเอาบุญมาฝากผมด้วยผมไม่สามารถไปกับท่านได้ผมต้องเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองเพราะว่ายังลำบากอยู่ ก็เลยจับปลาไปก็คิดถึงเพื่อนไปแบบเนี้ย และอีกคนหนึ่งที่ดูเพื่อนเนี่ยจับปลาแล้วก็คิดว่าเพื่อนว่าเนี่ยเพื่อนมันทำบาป ไปนั่งอยู่ในศาลาคิดอยู่ในละเพื่อนมันทำบาปมันจะต้องตกนรกอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายหลวงพ่อบอกว่าไงหลวงพ่อบอกว่าไอ้คนที่จับปลาเนี่ย ดันไปขึ้นสวรรค์เพราะไป ตอนตายเพราะว่าคิดถึงการทำบุญของเพื่อนอนุโมทอนุโมทนาสาธุเหมือนเพื่อนของนางวิสาขาบอกว่าฉันมาเป็นเทวดาได้ยังไงฉันเป็นเทวดาเพราะฉันได้สาธุอนุโมทนาบุญของนางวิสาขาอย่างเงี้ย ก็ได้ขึ้นสวรรค์ทั้งที่ตัวเองจับปลาอยู่แท้ๆส่วนเพื่อนน่ะนั่งด่า เพื่อนอยู่ใน เพื่อนเพื่อนเขานั่งทำบุญอยู่ในศาลานั่งด่าเพื่อนที่จับปลา พอตายไปมีจิตอย่างเงี้ยคิดสะสมไว้ตลอดก็เลยกลายเป็นว่าตกนรก ดู เขาเรียกว่าผลของกรรมที่มีจิตจิตเตสังกิริเถ ทุกขติปฏิกังขาจิตปรุงแต่งบาปอกุศลความเศร้าหมองทุกขติหวังได้ มันก็สมนะแล้วก็มันก็จะมีต่อไปอีกหน่อยนึงนะ ในไตรภูมิ ท่านกล่าวว่าสัญชีวนรกนรกแบ่งเป็นการเกิดอีกหนว่านรกขุมนี้ มีผนังทำจากเหล็กร้อนกั้นไว้รอบด้าน มองไม่เห็นขอบอาณาเขตกว้างไพศาลมีอาวุธอันตรายอยู่โดยรอบแล้วก็เมื่อสัตว์ทั้งหลายเนี่ยวิ่งผ่านไปมา ก็ย่อมได้รับบาดเจ็บสาหัสและก็เกิดมาสมบูรณ์อีก เป็น ตลอดเป็นเวลานาน ในนี้เขานับว่า สี่พันห้าร้อย ปีมนุษย์หรือห้าร้อยปีนรกอกุศลกรรมหรือบาปที่ทำให้ไปตกในนรกขุมนี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้ฆ่าหรือทรมานสัตว์คนให้ได้รับความทุกขเวทนาด้วยตนเองหรือใช้ให้คนอื่นทำแทนเป็นโจรปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์เป็นเจ้าคนนายคนแต่ขาดความยุติธรรม แต่ข่มเหงกดขี่ชาวบ้านให้ ใช้หน้าที่โดยไม่ชอบข่มขู่บังคับด้วยฐานะสูงการกระทำไม่ชอบไม่ถูกต้องตามธรรมกว่า ต่างๆตามสัจธรรมตามความเป็นจริงอันควรเป็นไป ทั้งต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีเสแสร้งก็ดีทำผิดคิดพลาดหลอกลวงก็ดีใส่ร้ายใส่ความก็ดีทำให้เกิดบาปชั่วอกุศลกรรมจากกายวาจาใจที่กระทำไปนั้น ส่งผลให้หลังตายไปเกิดในนรกขุมนี้สัญชีวนรกอันนี้เป็นไตรภูมิพระร่วงซึ่งเขาเรียกว่าจำแนกออกมาคือในนรกเนี่ยพระพุทธเจ้าจะกล่าวเรื่องสวรรค์ไว้ด้วยนรกไว้ด้วยจะไม่ได้แยกเป็นขุมๆอย่างนี้แต่อรรถกถาจารย์ทั้งหลายอ่ะมาทำการวิเคราะห์และแยกให้เข้าใจง่ายขึ้นอย่างนี้นะอาตมาภาพก็เห็นว่าเวลาสมควร แล้วก็ขออารัธนาบุญบารมีของพระรัตนตรัย และคุณของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังศิโรศิรินทโลหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตหลวงหลวงปู่กงมาจิรปุญโญและบูรพาจารย์ทั้งปวงจงประสิทธิ์ประสาทอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายผู้ มาทำบุญทำทานในวันนี้ ขอจงประสบความสุขหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงมีแต่ความสุขกายสุขใจในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สา